สวัสดีครับ ปี้น้องน้าอา วันนี้มากิ๋นของลำแหมเมาะ ลูครับผม บ่ได้กิ๋นเมินนะครับ หอม นี่ครับ ใส่น้ำหอมดอง อันนี้เป๋นหมี่นะครับ ลูนี่บ่ได้เยียะคนเดียวครับผม ไปซื้อมา <laughs> ง่ายดี วันนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่ครับ ผ่อเต๊อะ มนอุ้มลุ่ม <laughs> แม่ก๊าก็มัดหนังว่องแน่นจ๊กนะครับ นี่ครับ ปี้น้องน้าอา หมี่ใส่ลงไปเลยครับ หอม นี่ก็เป๋นใบมะกรูดแคบหมูนะครับผม เมนูนี้แซ่บแน่นอนครับ โอ้ บ่ได้กิ๋นเมินแต๊นะ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ สุดยอดเลยครับ นี่เป๋นน้ำหอมดองครับ ปี้น้องน้าอา นี่ครับ ใส่น้ำหอมดองลงไปครับ นี่ก็เป๋นมันคอบะแก้วครับผม ใส่ลงไปเลยครับ สุดยอด ต้องมีอย่างมากมาย มาครับ ปี้น้องน้าอา มากิ๋นตวยกั๋นครับ ก็ขอสุมาอภัยปี้น้องน้าอาตี้เปิ้นบ่กิ๋นดิบกิ๋นแดงตวยเน่อ มักใผมักมันครับ ปี้น้องน้าอา มาครับ อดใจ๋บ่ไหวละ ขอฮีผ่อสักกำเน่อ อื้อหือ สุดยอดครับ เผ็ด โดนใจ๋ แซ่บ นะครับ หม้อนั้น ดับคาวสักหน่อยครับ ของแซ่บ นี่ครับ เยี่ยมค่ะ เฮ้ย ขนคิงลุก ครับ กับข้าวนึ่ง หลูเหนือครับ เหมาะ ปี้น้องนะฮะ น้าอาฮับชมอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์มาได้นะครับผม มากิ๋นลู่ด้วยกั๋นครับ นี่ครับ อื้อหือ คือแต๊ เหมาะ ลู่นี่เปิ้นก็ย่างง่ายๆ ครับ เอาเลือด กั้น ใบตะไคร้นะครับผม กับใบกะเพรา แล้วก็ลาบเนื้อเข้าใส่ ตี้เหลือก็มีเครื่องในครับ ก็มีใบมะกรูด แคบหมู นี่ครับ แล้วก็หมี่กรอบ นี่ครับ อื้อหือ สุดยอดครับ มื้อนั้นนี่กิ๋นเตื้อครับ บ่ได้กิ๋นตึงวัน ดับคาวครับ อื้อหือ กำกิ๋นเหนือ ตึงว่าลำแต๊ๆ ครับ <laughs> วันนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่ โทษเต๊อะปี้น้องน้าอา ผ่อหน้ามนอุ้มลุ่ม <laughs> เหมาะครับ นี่ครับ แก้แอวสักหน่อย อ้าย สุดยอด เหมาะ ข้าวจ้ำเลยครับ อื้อหือ มาแต่ ผักกาด กิ๋นลู่ลาบหมูต้องกับผักขาวตองนะครับ มันบ่มีก็เลยบ่ได้กับ นี่ครับ จ้อนกะล็อกเลยครับ ปี้น้องนะ อื้อหือ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ อื้อหือ สุดยอดครับ นี่ครับ ตัดเถอะเหมาะ กับข้าวนึ่งดูนี่เหมาะนะครับ อื้อหือ นี่ครับ <laughs> จ้ำเลย กำอู้กำจ๋า อันใดตี้ผมอู้บ่สุภาพก็ขอสุมาอภัยตวยนะครับผม อ้าว ตั๋วเหมาะแต๊ครับ ลู่นะครับ มันนานไหนกิ๋นเตี้ย นี่ครับ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวครับ